สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ วันนี้มาพบกันกับอาจารย์ณรีในการทำคลิปดวงครึ่งปีหลังนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้กับชาวลัคนาราศีกรกฎกันนะคะ วันนี้อาจารย์ณรีจะอ่านในภาพรวมดวงชะตาของคุณในครึ่งปีหลังนะคะ ในเรื่องของ การงาน การเงินสุขภาพ โชคลาภนะคะ ส่วนเรื่องราวของความรักนะคะ เดี๋ยวตรงนี้ขอดูให้คร่าวๆนะคะ ส่วนดวงความรักอย่างละเอียดเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์แยกคลิปให้นะคะ สำหรับวันที่ในการแบ่งราศีแบ่งตามหลักของโหราศาสตร์ไทยนะคะ คลิกดูรายละเอียดได้ใต้ชื่อคลิปนะคะ ใครอยากจะดูเป็นดวงส่วนตัวแอดไลน์เข้ามาได้ค่ะ N ณรีลดา หกสิบห้า นะคะ รายละเอียดค่าครูอยู่ภายใต้ชื่อคลิปเช่นกันค่ะ ตรงนี้เป็นการอ่านดวงรวมๆนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ อาจารย์ณรีจะอ่านตามไพ่ที่ขึ้นมานะคะ ขึ้นอยู่กับว่าไพ่จะ บอกนะคะ เรื่องราวของชาวกรกฎในแบบไหนนะคะ ก็จะอ่านไปตามนั้นนะคะ วันนี้จะใช้ไพ่ที่ค่อนข้างยากนิดนึงนะคะ Soul Tree นะคะ ดูสิว่าสามใบนี้นะคะ จะบอกกับชาวกรกฎยังไงบ้างนะ ขอดูพลังงานใบแรกของชาวกรกฎก่อนนะคะ Creativity ว้าว พลังงานของกรกฎนะคะ อืม แสดงว่าในช่วงของครึ่งปีหลังนี้นะคะ ชาวกรกฎหลายๆคนเนี่ยจะได้ทำอะไรที่มันเป็นไอเดียสร้างสรรค์ของตัวเองมากยิ่งขึ้นนะคะ หรือว่าหัวหน้านะคะ หรือมีโอกาสดีๆเข้ามาทำให้คุณได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ของคุณนะคะ ในการขายไอเดียนะคะ ในการสร้างสรรค์ผลงานสิ่งใหม่ๆนะคะ หรือการพัฒนารูปแบบธุรกิจนะคะ สินค้าผลิตภัณฑ์บริการอะไรบางอย่างของคุณให้มันดียิ่งขึ้นได้นะคะ ไอเดียบรรเจิดนะคะ หรือบางคนอาจจะเป็นลักษณะของการได้จับพลัดจับผลูนะคะ ได้มาทำอะไรใหม่ๆนะคะ ที่คุณอาจจะเหมือนกับ ได้ออกนอกกรอบนะคะ จากงานเดิมๆของคุณก็ได้นะคะ อะไรที่มันสร้างสรรค์นะคะ หรือหลายคนอาจจะเป็นลักษณะของวางแผนชีวิตของคุณให้มันดูสร้างสรรค์นะคะ ครีเอท อะไรใหม่ๆ เติมสีสันอะไรที่ดีเข้ามาในชีวิตของคุณมากยิ่งขึ้นนะคะ พลังงานว้าวนะคะ ใบแรกนะคะ พลังงานใบที่สองของชาวกรกฎนะคะ holding back นะคะ โอ้โห กรกฎคุณเหมือนกับมีหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ ที่คุณห่วงนะคะ คุณกังวลอยู่เบื้องหลังนะคะ บางคนอาจจะเป็นลักษณะของการห่วงคนข้างหลังนะคะ การห่วงงาน การห่วงภาระอะไรหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ ความรับผิดชอบอะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณ คุณไม่สามารถทิ้งมันไปได้นะคะ หรือบางคนอาจจะเป็นภาระหนี้สินหรือภาระที่ผูกพันอะไรบางอย่างนะคะ ที่คุณต้องพยายามที่จะ แก้ไขนะคะ ให้มันกลับมาดีให้ได้นะคะ พลังงานไปต่อไปนะคะ overthinking นะคะ ตรงนี้มันอาจจะเป็นอะไรที่ทำให้คุณคิดมากแล้วคุณกังวลใจอยู่หรือเปล่านะคะ แต่คุณพยายามที่จะเหมือนกับคิดบวกนะคะ ส่งพลังอะไรดีๆ หรือหาอะไรใหม่ๆ ลู่ทางอะไรใหม่ๆเข้ามานะคะ ที่ทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยกำลังจะผ่านพ้นนะคะ หลุดพ้นกับปัญหาอุปสรรคต่างๆ ที่มันเหมือนกับเหนี่ยวรั้งคุณไว้ตรงนี้ได้นะคะ holding back กับ overthinking นะ ระวังเหมือนกับอะไรที่คุณอาจจะกังวลเกินกว่าเหตุนะคะ คิดมากจนเกินไปนะคะ จนอาจจะทำให้พลังงานความคิดสร้างสรรค์ของคุณที่ดีๆอยู่เนี่ย มันเหมือนกับไม่กล้าทำนะคะ มัน มันเป็นอะไรที่ทำให้คุณกังวลแล้วก็ อาจจะไม่กล้าลงมือทำอะไรใหม่ๆ อย่างที่คุณได้ตั้งใจไว้นะ มันจะเป็นตัวที่เหนี่ยวรั้งคุณไว้ เพราะฉะนั้นตรงนี้ เอ่อ อย่าคิดมากจนเกินไปนะคะ คิดแล้วลงมือทำนะ อันนี้จะดีกว่านะคะ อืม เดี๋ยวขอดูซิว่ากับพลังงานจากไพ่ชุดที่สองนะคะ จะบอกกับชาวกรกฎว่ายังไงบ้างนะ Celebration นะคะ โอ้กรกฎ อาจารย์ว่าคุณน่าจะอยู่เฉยๆไม่ได้นะ คุณต้องก้าวข้ามผ่านความกังวลของคุณไปให้ได้นะคะ เพราะว่าถ้าคุณลงมือทำนะคะ กัดมันไม่ปล่อยนะคะ กัดฟันสู้ไปนะ คุณจะประสบความสำเร็จแน่ๆเลยนะคะ ในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะคะ Celebration นะคะ การประสบความสำเร็จมีการฉลองอะไรบางอย่างนะคะ เพราะนั้นไพ่กำลังบอกว่า plan plan for a joyful future นะคะ วางแผนนะคะ ให้กับ สิ่งดีๆนะคะ ที่จะทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยน่ารื่นรมย์มากขึ้นนะคะ มีความสำเร็จดีๆ ที่คุณจะสามารถทำมันได้นะคะ จะมีช่วงเวลาของ great time นะคะ ช่วงเวลาดีๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณแน่นอนนะคะ ชาวกรกฎนะคะ อืม อะไรก็แล้วแต่นะ อาจารย์ว่าถ้าไม่ลองทำมันก็ไม่รู้นะคะ ถ้าไม่ลองทำมันก็ไม่สำเร็จนะคะ บางทีเราอาจจะคิดว่าถ้าเรา create ความคิดไอเดียอะไรบางอย่างขึ้นมานะคะ หรือเอาไป เอ่อ ทำเป็นคอนเทนต์ลงใน TikTok เนี่ย เรากังวลว่าคนอาจจะไม่ชอบนะ แต่จริงๆว่าทำไปแล้วคนอาจจะชอบก็ได้ แต่เราคิดมากเกินไป แล้วมันปิดโอกาสตัวเองในการที่จะลงมือทำนะคะ เพราะฉะนั้นไพ่กำลังบอกว่า คุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จแล้วนะคะ สิ่งดีๆกำลังเข้ามาแล้วนะคะ ขอให้ลงมือทำนะคะ อย่าละเลยกับโอกาสดีๆนะคะ หรือการสร้างสรรค์ชีวิตของคุณให้มันดียิ่งขึ้นนะคะ ชาวกรกฎนะ ส่งกำลังใจไปให้นะ มาดูกันต่อนะ จริงๆสมัยอาจารย์ณรีเองนะคะ ก็ไม่กล้านะ ไม่กล้าทำ YouTube ไม่กล้าทำ TikTok นะ มันเหมือนกับปิดโอกาสตัวเองมานานมากๆนะคะ เคยไปเที่ยวมาหลายประเทศแต่ว่าไม่เคยทำคลิปเลยนะ ถ้าทำคลิปมันอาจจะดังไปแล้วก็ได้ <laughs> เห็นไหม ปิดโอกาสตัวเองนะ เพราะนั้นเราต้องกล้าลงมือทำนะคะ พลังงานใบต่อไป Saving นะคะ เอ่อ ต้องเก็บหอมรอมริบไว้นะคะ อาจจะถึงเวลาที่ชาวกรกฎคุณรู้ดีแล้วว่าคุณจะต้องวางแผนการเงินให้ดีนะคะ มีให้ เอ่อ กิน มีให้ใช้ มีให้เก็บนะคะ เก็บหอมรอมริบนะคะ แบ่งเงินไว้ก้อนหนึ่งสำหรับป้องกันความเสี่ยงนะคะ อืม เพราะฉะนั้นการบริหารการเงินที่ดีเนี่ย มันจะทำให้ในเรื่องของชีวิตของคุณนะคะ หรือธุรกิจของคุณเนี่ย มันสามารถที่จะ เอ่อ ผ่านพ้นนะคะ ปัญหาจากการเงินไปได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ หรือบางคนอาจจะหมดหนี้หมดสินแล้วนะ แล้วถึงเวลาที่เก็บหอมรอมริบแล้วนะคะ ไม่ฟุ้งเฟ้อไม่ฟุ่มเฟือยแล้วก็ได้นะ หรือเก็บเงินเก็บทองนะ ได้ผลกำไรเข้ามานะคะ เก็บออมเอาไว้นะ ให้ลูกให้หลานของเรานะคะ Investment นะคะ โอ้ พลังงานดีนะคะ แสดงว่าจากการ อาจจะเป็นวางแผนธุรกิจ วางแผนการลงทุนบริหารเงินให้เป็นของคุณนะคะ แล้วก็ทำงานของคุณให้ประสบความสำเร็จนะคะ มันจะนำมาซึ่ง ความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ การได้มีโอกาสที่จะพลิกฟื้นชะตาของคุณในเรื่องของการเงินนะคะ ในเรื่องของธุรกิจอะไรบางอย่างที่มันจะปังมากขึ้นนะคะ ในช่วงเวลาของครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ พลังงานโอเคนะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อกับพลังงานจากไพ่ทาโร่นะคะ ขอมาดูกันต่อนะคะ กับพลังงานจากไพ่ทาโร่ของชาวกรกฎนะ มีไพ่ของ เอ่อ ราชินีดาบนะคะ แล้วก็สิบไม้เท้าค่ะ มีไพ่ของ Judgment นะคะ ว้าว The Sun ขึ้นมานะคะ มีไพ่ของเด็กถือไม้เท้าค่ะ ว้าว The World นะคะ โอ้ ไพ่ดีนะ มีไพ่ ชุด หลักนะคะ ขึ้นมา สาม ใบแล้วนะ Judgment The Sun แล้วก็ The World นะคะ มีไพ่เก้าดาบ <laughs> แล้วก็มีไพ่ของ Hierophant นะคะ พระสังฆราชนะคะ โอ้ กรกฎ ไพ่เก้าดาบเนี่ยอาจจะขึ้นมา confirm ความ กังวลนะคะ ความวิตกกังวลนะคะ overthinking นะคะ หรืออะไรบางอย่างยังไม่เกิดเลย คิดมากไปแล้วนะคะ กังวลหรือฟุ้งซ่านอะไรบางอย่าง อันนี้ต้องระวังนะคะ ไพ่ขึ้นมาเตือนนะคะ อืม โดยรวมๆนะคะ เรื่องงานของชาวกรกฎในช่วงของครึ่งปีหลังนี้นะ อาจารย์ว่า พลังงานของคุณเนี่ย โอ้ แล้วเมื่อกี้คุณได้ไพ่อะไรนะ ที่มันขึ้นมานะคะ มันเดอะแบกจริงๆนะคะ อ่ะเจอแล้วนะคะ holding back นะคะ กับ สิบ ไม้เท้านะคะ เป็นพลังงานเดียวกันเลยนะ โอเคนะคะ น่าจะมีภาระหน้าที่ความรับผิดชอบนะคะ หรืออาจจะเป็นบางคนภาระหนี้สินภาระค่าใช้จ่ายอะไรที่กรกฎคุณต้องแบกมันไว้เยอะจริงๆนะคะ หรือบางคนอาจจะมีเรื่องราวของการต้องดูแลพ่อแม่ที่เจ็บป่วยนะคะ งานก็หนักนะคะ หรืออาจจะต้องรับผิดชอบดูแลลูกน้องนะ กลับบ้านต้องดูแลครอบครัวหลายๆสิ่งหลายอย่างนะคะ โอ้กรกฎอาจารย์ว่าคุณเป็นแบบ คนที่บางทีเก็บเอาไว้มากเกินไปหรือเปล่านะคะ พยายามที่จะทำทุกอย่างให้มันดีที่สุดก็ได้นะ แต่ว่า มันทำให้ตัวคุณเนี่ยมันมีภาระที่มันหนักอึ้งนะ มันล้ามากนะคะ มันแทบจะไม่ไหวแล้วนะ สำหรับบางคนแบกไว้เยอะเหลือเกินนะคะ อันนี้ก็คือสิ่งที่คุณเก็บมาคิดเก็บมากังวลหรือเปล่านะคะ อาจจะไม่อยากให้คนอื่นรู้ว่าคุณทุกข์มากๆนะคะ คุณเหนื่อยมากๆ คุณหนักมากๆแล้วนะคะ เหมือนกับ คือใจคุณดูสิ ความเป็นราชินีดาบนะคะ คุณสู้มากนะคะ จะหนักแค่ไหน จะเหนื่อยแค่ไหนอะ คุณเหมือนกับไม่อยากร้องขอความช่วยเหลือจากใครก็ได้นะ พยายามที่จะแบบอดทนฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคต่างๆมาด้วยตัวของคุณเองเลยนะ โอ้โห แต่ว่าครึ่งปีหลังนี้ชาวกรกฎคุณสตรองจริงๆนะคะ จับดาบขึ้นมาสู้นะ สู้ไว้นะคะ สู้กับชีวิตแล้ว สู้กับภาระหน้าที่ความรับผิดชอบนะคะ งานจะหนักแค่ไหน จะเหนื่อยแค่ไหน เหมือนกับคุณรู้ รู้ดีว่าคุณแบบ จะต้องสู้ต่อไปให้ได้นะ เหมือนกับไม่อยากไปพึ่งใคร ไม่อยากไปยืมจมูกคนอื่นหายใจหรือเปล่านะคะ ราชินีดาบหรือราชาดาบ ถ้าคุณเป็นผู้ชายนะ กับสิบไม้เท้าตรงนี้นะคะ เหมือนไพ่บอกว่าสิ่งที่คุณสู้ สิ่งที่คุณพยายามฝ่าฟันมาตลอดนะคะ judgment นะคะ เหมือนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ จักรวาลเห็นในความพยายามของคุณแล้วนะ แบกจนเหนื่อยจนล้าแล้วนะ วางลงได้แล้วนะ กรกฎนะคะ เพราะไพ่กำลังบอกว่า จะมีข่าวดีๆ มีสิ่งดีๆที่เข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ เทวดามาเป่าแตรมาประกาศข่าวดีแล้วนะคะ วิบากกรรมอะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณได้แบกไว้เนี่ยนะคะ คุณจะได้วางมันลงแล้วนะคะ จะมีจังหวะหรืออะไรที่ทำให้คุณผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคต่างๆไปได้นะคะ ใครที่อาจจะตกงานหางานไม่ได้สักทีนึงนะคะ จะหางานได้แล้วนะในช่วงหลังครึ่งปีหลังนะคะ หรือใครที่ทำงานเหนื่อยหนักนะคะ ไม่ได้รับการโปรโมทสักทีนึงนะคะ คุณจะได้รับการโปรโมทแล้วนะคะ พลังงานของ The Sun ที่ขึ้นมานะคะ ใครที่พยายามสร้างผลงานนะ จะมีผลงานที่ปังๆขึ้นมานะคะ หรือใครที่อาจจะพยายามที่จะทำงานอะไรบางอย่างให้สำเร็จนะคะ อยากเป็น อินฟลูเอนเซอร์นะคะ เป็น TikToker เป็น ยูทูบเบอร์นะคะ คุณจะได้เป็นแล้วนะคะ จะโด่งดังมีชื่อเสียงนะคะ มีความปังเข้ามาแล้วนะคะ หรือแม้แต่ในเรื่องของความรักนะคะ ถ้าเกิดคุณสองคนได้เป็นคู่กันนะคะ คุณจะได้ไปกันต่อนะ จะได้มั่นหมายแต่งงาน จะได้ประสบความสำเร็จในเรื่องราวของความรักด้วยนะคะ แต่ถ้าไม่ใช่นะ อาจารย์ว่า คุณจะได้พบกับคนใหม่นะคะ ที่เป็นคู่บุญบารมีที่เข้ามาหาคุณนะคะ ชาวกรกฎนะคะ อืม เพราะว่า Judgment อาจจะเป็นทั้งไพ่ที่หมายถึง หมดสิ้นนะคะ เวรกรรมอะไรบางอย่างที่มันมีต่อกันก็ได้ แล้วมันเป็น The Sun นะคะ หมดวิบากกรรมแล้วนะคะ ได้เสวยผลบุญที่คุณได้สร้างไว้ที่คุณได้ทำมาแล้วนะ Judgment กับ The Sun ที่ขึ้นมาตรงนี้นะคะ อืม คุณจะปักหลักตั้งหลักกับชีวิตได้นะคะ ชาวกรกฎนะคะ เพราะว่าสิ่งที่มันดำเนินต่อมานะคะ คือไพ่ของเด็กถือไม้เท้าที่มาพร้อมกับ The World นะคะ โอ้โห บางคนอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายที่อยู่อาศัยหรือเปล่านะคะ ไปอยู่ต่างถิ่นแดนไกล ไปเรียนต่อต่างประเทศ ไป ทำงานไปใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศ ไปอยู่กับคนรักที่ต่างประเทศหรือเปล่านะคะ แต่จะเป็นอะไรที่ไปปักหลักไปเริ่มต้นใหม่แล้วดีกับดวงชะตาของคุณมากๆนะคะ หรือความเป็น The Sun บางคนเริ่มต้นอาชีพใหม่ในเส้นทางอะไรใหม่ๆ แล้วมีความปัง มีความโด่งดัง มีความชื่อ มีชื่อเสียง มีความสำเร็จที่ดีมากๆเข้ามาตรงนี้นะคะ อะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณอาจจะคิดกังวลเครียดนะคะ คุณจะมีที่ปรึกษาดีๆนะคะ หรือมีคนเก่งๆที่เข้ามาช่วยเหลือนะคะ ทำให้คุณสามารถผ่านพ้นปัญหานะคะ คลี่คลายความวิตกกังวลของคุณได้นะคะ หรืออาจจะเป็นไพ่ไฮโรแฟนต์นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ จักรวาลนะคะ ที่ทำให้คุณได้พบกับทางออก ให้พบกับทางสว่างนะคะ The Sun ที่ขึ้นมาตรงนี้ก็ได้นะ ชาวกรกฎนะคะ หรือใครที่นับถือ ในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ โดยเฉพาะผู้ใหญ่ผู้ชายเนี่ย เหมือนกับท่านจะดลบันดาลให้คุณได้พบกับความสำเร็จแล้วนะคะ The Sun นะคะ ตรงนี้นะคะ Hierophant ที่อยู่ภายใต้ The Sun นะคะ ใครที่ไปมูอะไรน่าจะสำเร็จแล้วนะคะ ชาวกรกฎนะคะ ปังมากนะคะ โอเคเลยนะคะ แต่ว่ามันเป็นความปังหลังจากที่คุณต้องต่อสู้ หลังจากที่คุณอาจจะต้องเหนื่อยยากกับชีวิตมานะคะ นะ จน เทวดานางฟ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดทางให้กับคุณนะคะ เดี๋ยวขอดูเพิ่มเติมนะคะ เรื่องของ การเงินนะคะ ของชาวกรกฎนะ อืม โอ้ เก้าเหรียญขึ้นมาเลยนะคะ ว้าว The Star ค่ะ ว้าว Your Fortune นะคะ ว้าว ว้าว จะมีโชคใหญ่หรือเปล่าเนี่ย กรกฎ มี อู้ สี่ไม้เท้าด้วยนะคะ การเงินของชาวกรกฎอาจารย์ว่าดีมากนะคะ โอ้โห เก้าเหรียญ The Star นะคะ Wheel of Fortune นะคะ อาจารย์ว่าคุณมีโอกาสที่พลิกผันนะคะ ในเรื่องราวของการเงินเข้ามาจริงๆนะคะ หรือใครที่ไปมูไปอธิษฐานขออะไรนะคะ Wheel of Fortune โชคลาภกำลังเข้ามาแล้วเป็นโชคใหญ่ด้วยนะคะ ใครที่อยากจะขายเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะคะ Wheel of Fortune ขึ้นมาแล้วนะคะ อาจจะมีการขายได้เงินก้อนใหญ่นะคะ หรือบางคนอยากที่จะซื้อบ้านนะคะ หรืออะไรที่เกี่ยวข้องกับที่อยู่อาศัยเพื่อเปลี่ยนแปลงนะคะ ไป มีบ้านนะคะ หลังใหม่ที่น่าอยู่กว่าเดิมนะคะ อากาศถ่ายเทนะคะ อากาศบริสุทธิ์กว่าเดิม หรือเป็นลักษณะของ เอ่อ ไปมีโฮมออฟฟิศหรืออะไรบางอย่าง The Star นะคะ สร้างเงินสร้างรายได้ เก้า เหรียญตรงเนี้ยคุณจะสามารถทำได้นะคะ เหมือนมีปาฏิหาริย์ดีๆที่ทำให้การเงินของชาวกรกฎเนี่ยพลิกฟื้นขึ้นมาดูสิหมดหนี้หมดสินนะคะ การเงินคือสี่ไม้เท้าเริ่มต้นใหม่ได้แล้วนะคะ โอ้โห หรือบางคนมีโชคใหญ่ขึ้นมานะคะ ทำชีวิตเนี่ยมันเริ่มต้นใหม่ได้นะคะ ผ่านพ้นวิบากกรรมทางการเงินกันแล้วนะคะ อืม พลังงานดีมากนะคะ เก้าเหรียญ The Star Wheel of Fortune แล้วก็สี่ไม้เท้านะคะ ชาวกรกฎนะคะ ขอให้ตรงนี้เป็นพลังงานของคุณนะคะ มีความปังเฮงปังเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องโชคลาภนะคะ เรื่องรายได้เรื่องธุรกิจนะคะ ขอให้ปังๆนะคะ อืม ได้ทั้งเงินได้ทั้งกล่องได้ทั้งชื่อเสียงความสำเร็จนะคะ The Star ที่ขึ้นมานะ ขอดูในเรื่องของโชคลาภไปแล้วเนาะ เพราะว่าขึ้นมาตรงนั้นแล้วนะคะ สุขภาพของชาวกรกฎกันนะคะ สุขภาพ โอ้ สุขภาพเป็น The Moon เดี๋ยวขอดูเพิ่มนะ อืม สุขภาพเป็นอัศวินถ้วยนะคะ สองถ้วยค่ะ เป็นไพ่ของ อืม อัศวินดาบนะคะ สุขภาพของชาวกรกฎนะคะ สิ่งที่ต้องระวังอย่างแรกเลยนะคะ ก็คือ The Moon นะคะ ความรู้สึกของคุณอาจจะเหมือนกับขี้กังวลคิดมากนะคะ หรือเจอเรื่องอะไรกระทบนิดนึง มันก็ทำให้ความรู้สึก feeling ของเรามันดาว มันดิ่งลงไปนะคะ มันเศร้าขึ้นมาอย่างฉับพลันนะคะ หรืออ่อนไหวง่ายนะ ขี้น้อยใจอะไรบางอย่างหรือเปล่านะคะ ต้องระวังในเรื่องของสุขภาพจิตนะคะ ไม่งั้นอาจจะเหมือนกับ เอ่อ เป็นโรคซึมเศร้าเป็นอะไรขึ้นมาได้นะคะ ชาวกรกฎ สิ่งต้องระวังอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือปัญหาเกี่ยวกับในช่องท้องนะคะ โรคอะไรที่เกี่ยวกับอวัยวะที่มีน้ำๆในร่างกายนะคะ โรคกระเพาะนะคะ โรคไตกรดไหลย้อนนะคะ หรือเกี่ยวข้องกับ เอ่อ เอ่อ อวัยวะภายในสตรีนะคะ มดลูกนะคะ ก้อนซีสต์ก้อนเนื้ออะไรบางอย่าง อันนี้ต้องระวังไว้นะคะ เพราะว่ามันมีไพ่ของ อัศวินดาบขึ้นมาด้วยนะคะ ถ้าเกิดมันมีปัญหาอะไรที่เป็นมากขึ้นนะคะ อาจจะมีเกณฑ์ที่จะต้องผ่าตัดนะ แต่ถ้าผ่าตัดแล้วโอเคไหม สองถ้วยขึ้นมาก็คือผ่าตัดแล้วดีนะคะ หรือเป็นลักษณะของการผสมผสานวิธีการรักษาอะไรบางอย่างนะคะ ระหว่างของ อาจจะไม่ต้องผ่าตัด แต่เป็นลักษณะของการฉายแสงการดูแลตนเองร่วมด้วยการควบคุมอาหารหรืออะไรบางอย่างร่วมด้วยนะคะ คุณน่าจะเหมือนกับต้องมีกูรูในเรื่องสุขภาพหรือหาข้อมูลในเรื่องของสุขภาพนะคะ ที่จะทำให้การดูแลสุขภาพของคุณเนี่ยมันดีมากยิ่งขึ้นนะคะนะ เพราะว่าอัศวินถ้วยอาจต้องมีที่ปรึกษานะคะ ที่สองถ้วยอ่ะมีความรู้มีความเข้าใจในอาการในของโรคที่คุณเป็นอยู่นะคะ แล้วคุณอาจจะกลับมาดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ ควบคุม ในเรื่องของสภาวะสุขภาพของคุณเนี่ยให้มันกลับมาแข็งแรงนะคะ อัศวินดาบนะคะ โอ้ทุกอย่างต้องสู้หมดเลยนะ งานก็ต้องสู้ สุขภาพก็ต้องสู้นะ กรกฎนะคะ ส่งกำลังใจไปให้นะคะ อืม ทีนี้มาดูในเรื่องของความรักนะคะ ให้กับชาวกรกฎกันบ้างนะคะ อืม เดี๋ยวอาจารย์ขอดูให้เป็นคร่าวๆนะคะ ความรักของชาวกรกฎที่โสดนะคะ เดี๋ยว เอ่อ เอาแบบ รายละเอียดนะคะ เดี๋ยวอาจารย์แยกคลิปให้ คนโสดนะคะ มีไพ่ของราชินีเหรียญค่ะ ดูกันต่อนะคะ สเตรนซะด้วย <laughs> กรกฎ มีไพ่ของ หนึ่งเหรียญนะคะ แล้วก็แปดถ้วยค่ะ โอเคนะ ดูให้คร่าวๆสำหรับความรักคนโสดนะคะ ที่ขึ้นมานะ คนโสดชาวกรกฎนะคะ คุณอาจจะมีเกณฑ์ได้เจอกับใครสักคนหนึ่งที่ดูดีและถูกใจคุณมากๆนะคะ ราชาหรือราชินีเหรียญนะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันนะคะ เขาดูดีมากๆนะ แต่ว่าความเป็นสเตรนนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่เข้าถึงยากจีบยากนะ เป็นคนที่ฉลาด เป็นคนที่มีความทันคนมากๆนะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ย ความเป็นหนึ่งเหรียญนะคะ อาจจะเหมือนกับว่า อาจจะได้เข้าไปช่วยเหลือเกื้อกูลนะคะ ไปให้คำปรึกษานะคะ หรือคุณพยายามทำดีมอบสิ่งดีๆให้กับเขานะคะ แต่ว่าในความรักครั้งนี้นะคะ คุณอาจจะต้องใจเย็นๆนิดนึงนะคะ แปดถ้วยนะคะ คุณอาจจะเจองานยากนะคะ เขาอาจจะเหมือนกับเข็ดเคี้ยวกับความรักนะคะ จนทำให้ไม่ค่อยเปิดใจให้กับคุณก็ได้นะ ความเป็นแปดถ้วยเดี๋ยวตรงนี้ไพ่สลับเรื่องราวสลับตัวตนกันนะคะ อาจจะเหมือนกับต้องใช้ความดีนะคะ ในการพิชิตใจของเขานะคะ ชาวกรกฎนะ เพราะนั้น อืม อดทนนะ ถ้าคุณแบบว่ารักจริงนะ อาจารย์ว่า ต้องใช้ใจนะ ใจไปแลกใจนะคะ ก็อาจจะเจ็บมาเยอะ แต่ตรงนี้ไพ่สลับตัวตนกันนะคะ เป็นคนที่มาใช้ใจแลกใจกับคุณ คนโสดชาวกรกฎที่อาจจะแบบเจ็บมาเยอะก็ได้นะคะ ขอดูคนที่มีคู่ก่อนนะคะ พลังงานคร่าวๆของคนที่มีคู่จะเป็นยังไงบ้างนะคะ มีไพ่ของ Judgment นะคะ หมายเลขที่ยี่สิบ ว้าว สิบเหรียญค่ะ แล้วก็เป็นไพ่ของ อัศวิน ดาบนะคะ อัศวินไม้เท้านะคะ แต่เป็นหอก แล้วก็มีไพ่ของสองเหรียญนะคะ โอ้ คนที่มีคู่นะ ชาวกรกฎนะ จะรู้สึกว่าหลายคนมีเกณฑ์ที่ได้มั่นหมายแต่งงานกันนะคะ Judgment ขึ้นมาแล้ว สิบเหรียญขึ้นมาแล้วนะคะ แต่ว่าในการเป็นคนรักเป็นแฟนกันนะคะ มันมีภาระหน้าที่หลายสิ่งหลายอย่างนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจในครอบครัวการเงินอะไรที่ต้องเหมือนกับสู้ไปด้วยกันปรึกษากันก็ได้นะคะ หรือบางคนที่เตรียมตัวเป็นคู่กันนะคะ อาจจะมีการสร้างธุรกิจอะไรร่วมกันก็ได้นะคะ ความเป็นสิบเหรียญนะคะ เป็นทั้งหุ้นส่วนชีวิต หุ้นส่วนธุรกิจกันด้วยก็ได้นะคะ แต่ว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักเนี่ย สองเหรียญมันยังมีลักษณะของเดี๋ยวทะเลาะกันนะคะ เดี๋ยวก็ดีกันนะคะ เป็นคู่กัดกันหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ว่าก็ยังรักกันมาก ก็ยังไม่ได้ปล่อยมือจากกันไปไหนนะ หรือบางที ไล่กันไปนะ ขู่จะเลิก ขู่จะแบบไม่สนใจนะ เดี๋ยวก็กลับมา สิบเหรียญนะคะ กลับมารักกัน กลับมาดูแลกันนะคะ หรือก็ยังเป็นห่วงเป็นใยกันอยู่ดีนะ ยัง เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรดีอะ <laughs> มีไพ่ของ Judgment ขึ้นมาด้วยนะ ยังมีความเป็นคู่กันอยู่นะคะ เป็นคู่รักที่ เอ่อ ถึงแม้ว่ารักๆเลิกๆ แต่ก็ยังต้องรักกันต่อไปนะคะ ยังไม่ได้หมด หมดบุญนะคะ ยังมีบุญสัมพันธ์ต่อกันอยู่นะคะ ชาวกรกฎ เดี๋ยวมาดูกันต่อกับคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ อาจารย์แยกคลิปในเรื่องราวรายละเอียดให้นะคะ โอ้ คุณได้ราชาเหรียญนะคะ คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ว้าว เป็น Wheel of Fortune ค่ะ โอ้ ราชาดาบค่ะ โอ้ มีไพ่ของแปดดาบด้วย คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ อาจารย์ว่าพลังงานของคุณเนี่ย มันเหมือนกับ Wheel of Fortune น่ะ มันเป็นโชคชะตาที่ทำให้คุณสองคนมาเจอกันก็ได้นะคะ หรือบางทีมันเป็นลักษณะของมันเป็นความรักความรู้สึกดีนะคะ ความรู้สึกที่ลึกซึ้งต่อกันมากๆนะคะ ถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้หวานไม่ได้แบบว่าเอาอกเอาใจอะไรกันมากมายก็ได้นะคะ ในความสัมพันธ์นี้ความเป็นแปดดาบนะคะ มันเดาใจเขาค่อนข้างยากเหลือเกินนะคะ บางทีเขานิ่ง บางทีเขาเฉยเกินไปนะคะ แต่ว่าความเป็น Wheel of Fortune น่ะ มันก็ยัง ยังอยู่ ยังดูแล ยังได้พบเจอกันอยู่นะคะ เหมือนกับมันยังไม่ได้ห่างหายไปไหนนะ แต่ว่ามันอาจจะมีบางคนที่ปากแข็งมากๆนะคะ ไม่บอกความรู้สึก ไม่บอกความในใจนะคะ ปล่อยให้คุณเดาเอาเองหรือเปล่านะ พลังงานตรงนี้นะคะ เพราะนั้นในเรื่องราวความรักของคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ มันอาจจะยังเป็นโหมดของต้องมีใครที่เปิดก่อนหรือเปล่านะคะ ต้องมีใครที่เหมือนกับเผยความในใจให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้นะคะ ไม่อย่างนั้นน่ะ มันจะเหมือนกับเป็นความสัมพันธ์ที่คลุมเครือนะ แปดดาบนะคะ อืม หรือเข้าใจอะไรกันผิดๆหรือเปล่านะคะ อารมณ์แบบนี้นะคะ เพราะนั้น ถ้าเกิดคุณรู้สึกดีกับเขานะ Wheel of Fortune ที่มันขึ้นมานะคะกงล้อแห่งโชคชะตาที่มันขึ้นมาแล้วคุณรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่พิเศษนะอาจารย์ว่าอาจจะลองเปิดใจพูดคุยกับเขาดูนะคะอาจจะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันสามารถที่จะพัฒนาหรือมี commitment ร่วมกันได้นะคะอารมณ์ประมาณนี้นะคะสำหรับดวงครึ่งปีและครึ่งปีหลังของชาวกรกฎนะคะยังไงพลังงานดีๆในคลิปนี้ก็ขอให้เป็นพลังงานของคุณนะคะชาวกรกฎนะคะเราไว้กลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ